เคยขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้วแต่ชีวิตยังแย่อยู่เหมือนเดิมทำไมบางคนขอพรแล้วปัง บางคนขอแล้วเงียบ ความลับคือส่วนใหญ่ขอผิดวิธี และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ดวงของคุณยังไม่เปิด วิธีขอพรท้าวเวสสุวรรณให้เห็นผลจริงๆ 1. ตั้งจิตให้ชัดก่อนขออย่าขอแบบกว้างๆ เช่น ขอให้รวย ต้องระบุเจาะจง เช่น ขอให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามากขึ้นกว่าเดิม 50% ใน 1 เดือน 2. ใช้คำพูดที่เป็นบวก แทนที่จะขอว่าขอให้พ้นจากหนี้สิน เปลี่ยนเป็นขอให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น จนสามารถปลดหนี้ได้คำพูดมีพลัง ต้องขอให้เป็นพลังบวก ข้อ 3 ขอให้ถูกกับดวงตัวเอง ถ้าขอพรผิดเนี่ยเหมือนใส่กุญแจผิดดอก ต่อให้หมุนยังไงก็เปิดประตูไม่ได้ บางคนรู้ว่าต้องขอพร แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าการขอให้ถูกวิธีเนี่ยสำคัญกว่านั้น หลายคนคิดว่าขออะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยท้าวเวสสุวรรณมีพลังในบางด้าน เฉพาะเจาะจงกับดวงของแต่ละคน คุณอาจยังไม่รู้ว่าคำขอที่ตรงกับดวง จะช่วยเร่งพลังให้พรสำลิดผลเร็วขึ้น เกิดวันอาทิตย์ คุณมีพลังแห่งการเป็นผู้นำในตัวเองอยู่แล้ว แต่เคยรู้สึกไหมว่าแรงพลังของคุณเนี่ยมันกระจายไปผิดที่ผิดทาง ให้ขอพรเสริมบารมี เหมือนเติมไฟให้ตะเกียงสว่างขึ้นอีกเท่าตัว เกิดวันเสาร์คุณอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าที่คุณคิด แต่เคยรู้สึกไหมว่าคุณเนี่ยต้องเจอเรื่องที่หนักๆกว่าคนอื่นๆ ให้ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย เหมือนเกราะที่แข็งแกร่ง ป้องกันทุกภัยร้าย เกิดวันจันทร์คุณพูดอะไรไปคนก็ฟัง แต่บางครั้งเสียงของคุณก็เหมือนถูกกลืนหาย ให้ขอพร ให้คนเมตตา เปรียบเสมือนน้ำที่ไหลลื่นไม่มีอะไรมาขวางกั้น เกิดวันพฤหัสคุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง แต่เคยรู้สึกไหมว่าเส้นทางความสำเร็จเหมือนมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง ให้ขอพรให้ก้าวหน้าในการงาน เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก แข็งแกร่ง เติบโตไม่หยุด เกิดวันอังคารคุณมีพลังความมุ่งมั่นมาก แต่เคยรู้สึกไหมว่าเหมือนมีบางสิ่งที่ฉุดรั้งคุณอยู่เสมอ ให้ขอพรให้พลังเนี่ยฝ่าอุปสรรค เหมือนดาบที่คมกริบฟันทุกปัญหาให้ขาดสะบั้น เกิดวันพุธ บางทีคุณก็รู้ตัวเองว่าคุณเนี่ยฉลาดมีไอเดีย แต่บางครั้งทำไมโอกาสดีๆ ไม่เข้ามาหาคุณง่ายๆ ให้ขอพรให้คำพูดของคุณเป็นทองคำเปรียบเสมือนกระดิ่งที่ดังก้องกังวาน คนที่ฟังคนที่ได้ยินต้องหลงไหล เกิดวันศุกร์เสน่ห์ของคุณมีอยู่แล้ว แต่ทำไมยังรู้สึกเหมือนว่าตัวเองนี่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นๆ ให้ขอพรขอด้านเสน่ห์และโชคลาภเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา กดบันทึกคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะให้เทคนิคขอพรให้ผลสำลิดไวขึ้น ข้อ 1 ขณะขอพรให้หลับตาและเห็นภาพตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่พรนั้นสมหวังแล้ว ข้อ 2 ขณะขอพรให้รู้สึกเหมือนเราได้รับพรแล้วจริงๆ ข้อ 3 ทำซ้ำ7วันติดกันเลย ตั้งจิตแล้วอธิษฐานในเวลาเดียวกันในทุกๆวัน เพื่อให้พลังงานต่อเนื่อง ถ้าคุณอยากให้พรสัมฤทธิ์ผลรีบจดไว้ บันทึกโพสต์นี้ไว้นะครับ แล้วลองขอพรตามดวงของคุณดู แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนที่กำลังมองหาทางออกในชีวิตอยู่ แล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์แนวไหนเกี่ยวกับเรื่องการเสริมดวงอีก สุดท้ายนะครับ ถ้าใครอยากมาสักการะท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางชันนะครับ ผมปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ